4นะฮะทุน300โอ้โห ของจริง นะฮะ สวัสดีครับอยู่กับ เมก้ากุ๊กกุ๊กนะคะนี่เราอยู่กับเกมอาพอลโล ไปกันเลยเราทุน300นะคะ นี่ทุนน้อยไปเลยวันนี้ ไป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  ไปเริ่มต้นที่เบาๆนะ เริ่มต้นที่5นะฮะนี่ ไปกันเลย ไม่รู้เรานี่มาถึงแจกน้ำจิ้มแล้วนะคะ12นะ ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ ของจริงของจริง นี่แน่ นี่แน่ รางวัลก้อนโต ไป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  นี่ ต่อนะฮะไปต่อนะฮะ นี่ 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 จบแล้วไปต่อทำไม นี่ นี่แน่ นี่แน่ รางวัลก้อนโตนะฮะไปแล้ว เมกา นี่กัดทุน นี่กัด180นะฮะนี่ไปกันต่อเลย ไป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  โอ้ย ทุนน้อยนะทุนน้อยนะ นี่ไง รางวัลก้อนโต ถึงเมกาแล้วไม่ถึงเมกานะถึงแค่รางวัลก้อนโต320เท่านั้นนะคะ นี่ ไป กันต่อ ยังไม่มา ไปกันต่อไปกันต่อ นี่ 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 กันต่อนะฮะ มาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะ นี่ ซ้ำมาแล้วมาแล้ว ยังไม่มานะรอบนึงโอ้โห36นะฮะ ไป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 นี่ 2มาหรือเปล่าไม่มานะฮะ ได้เท่านี้เอง70โอ้ย ไปกันต่อนะฮะ นี่แน่ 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 ไปกันต่อเลย ยังนะฮะยังนะฮะ มา ไงล่ะ ไงล่ะ ไปกันต่อนะฮะไปกันต่อ นี่แน่ นี่แน่ ไปกันต่อ 55นะฮะ ไปติดสปอยมาก ไป กันต่อกันต่อ ยังไม่มานะฮะ ไม่มานะฮะ นี่ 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 ต่อเลยนะฮะ ไป ไปคูณ2หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง มานะฮะ โอ้ย ทุนน้อยฮะวันนี้เข้ามาทุนน้อยจริงๆเลย ไปกันต่อนะฮะ นี่ ไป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  ไป กันต่อ ยังไม่มานะยังไม่มา นี่นี่ นี่ นี่ มาแล้วไม่ มาแบบ เล็กๆน้อยๆทั้งนั้นเลย คูณไป240นะรอบนี้ ต่อไปกันต่อ นี่ไง นี่ไง มาหรือเปล่ามาหนึ่ง 46นะฮะไป ไป อีกสักรอบไหมอีกสักรอบเป็นไงล่ะ รอบนี้ไปคูณ3รอบนี้ รอบนึงอ่ะ คูณต่อไปนี่ ซ้ำสองนะฮะ ไปต่อไปต่อ 3x อ้าว2นะฮะไปกันต่อ ไม่มาอีกนะฮะอีก 11นะฮะโอ้โหไปต่อ นี่ supermega นะฮะ นะฮะนี่นะฮะ ต่อนะฮะ นี่ กันต่อนะฮะ นี่แน่ นี่แน่ รางวัลรวมนะคะ1,000นะฮะโอ้โหเราไปแค่10เท่านั้นนะฮะ นี่ ไปเพิ่มแบตสักหน่อยนะฮะ เพิ่มแบตสักหน่อยนะฮะ ไป คูณ300นะนี่ได้2,000นะ คูณน้อยแต่หนักแต่จริงนะฮะ นี่ ไปกันไปกลั้น
Multiplier.
ต่อนะฮะไปต่อ นี่แน่ มา115นะครับ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้โห 2,000นะคุณผู้ชม ไปกันต่อเลยใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเกม Apollo PG ช่วงนี้ มีโปรโมชั่นเลยนะครับเติม3แจก2นะฮะ เลยไปต่อเลยใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมไปลองเล่นลองอะไรได้นะครับลองเข้าชมก่อนก็ได้ค่ะ นี่แน่ นี่แน่ กันต่อ นี่แน่ เต็มเพจอีกรอบนึง300เป็นไงล่ะครับนี่ ยังนะฮะ นี่ นี่ นี่แน่ จริง ต่อ ต่อนี่ รางวัลก้อนโตนะฮะนี่600เป็นไงล่ะ 3,000
4นะฮะทุน300โอ้ ของจริง
Mega
ก็ supermega ว่ะ ของจริงผมบอกแล้วว่าของจริงครับคุณผู้ชม จริงเลย นี่รางวัลรวม 3,000 4,300 นะครับโอ้โห ของแท้ของแท้ นี่แน่ โอ้โห พอนะฮะนี่ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เราเล่นมาให้ดูแล้วนะฮะเกมอพอลโลค่าย PG ลองไปหาเล่นดูได้ครับสำหรับวันนี้ ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ